ลองผมจะติดบัมบี้ขึ้นไปหิ้วน้ำเลย
เอาจุดร้อยพระบาทก่อนเลยนะ
ได้ครับได้
ตายเองว่ามันเป็นจุดเร่งด่วนและจุดอื่นก็ ทางหัวหน้าเขาที่มาเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องทางอะไรเทคนิคอ่ะของเราไม่ทาง นะ ก็ขอบคุณมากขอบคุณแทนพี่น้องชาวลำปางช่วยกัน นะครับเพราะว่ารู้สึกปีนี้มันเหตุการณ์มันรุนแรงมากนะ อย่างนี้มีผู้ไม่หวังดีที่ไม่หวังดีต่อส่วนรวมเนี่ยจุดไฟด้วยเหตุผลอะไรก็สุดแท้แต่ ด้านการเกษตรจะเผาป่าหาสัตว์ล่าสัตว์หรือจะคึกคะนอง
ลงมาเดิน
สองจุดใช่ไหม
หลักขามือ
เม็ดแล้วสถานการณ์ตอนนี้ภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ปัจจุบันนี้2จุดนะครับชุดแรกนี้ส่วนที่กำลังขึ้นไปประมาณ40นายครับ แล้วก็ประเมินสถานการณ์แล้วไม่ไหวจริงครับเพราะว่าเป็นเขาสูงชันมาก กอบกับตอนนี้กำลังเราเหนื่อยอ่อนครับเราขึ้นดับมา 7-8 วันติดต่อกันแล้วครับ ส่วน ทางบ้านทรายนั้นตอนนี้ส่วนที่กำลังกับทางมทบ32ขึ้นไปรวมแล้วประมาณ 35-40 นายครับเมื่อเช้าทีมของวณม่อนยาแช่ได้นำขึ้นไปแล้วนะครับ เหนื่อยอ่อนเช่นกันครับ
ไม่เป็นไรก็สับเปลี่ยนหมุนกำลังไปนะ
ทั้ง2จุดที่มีทั้งราษฎรอาสาขึ้นไปด้วยครับ
ดูตามสถานการณ์ ครับ เต็มที่ครับเต็มที่
ก็อุ่นใจเพราะ วันก่อนก็ปปรก็เอาเครื่องพ่นน้ำมานะครับวันนี้ก็ได้พี่น้องที่ทางกระทรวงทรัพยเราไปช่วยทางลำปางนะ ก็ดูน่าอุ่นใจแล้ววันนี้มากี่คนทีมกี่คน
มี4คนครับ
อ่างเก็บน้ำนะที่เราจะเอาไปเอากระเช้าไปใส่น้ำแล้วก็ขึ้นไปดูเดี๋ยวเราขึ้นดูสำรวจรอบนึงก่อนนะครับ
สำรวจก่อน
ใช่ครับ ตรงนี้ด้วยที่กับ
ตรงนี้ไฟอยู่
เนี่ยไฟจะอยู่ตรงนี้ ที่เราเห็นไปตรงนี้ครับขึ้นไฟขึ้นฟันเลย ของพี่ อยู่ที่ม่อน พญาเชษตรงไหนครับ
สำนักงานผมอยู่
อ๋อใกล้ๆกินใกล้ๆแถบนี้ใช่ไหม
มันไม่ได้ปล่อยใช่ไหมวะ
พอหน้าจอประมาณ
พื้นที่ที่ ได้รับรายงานจากหน่วยที่เข้าไปปฏิบัติ ดับไฟป่าตอนนี้พื้นที่เสียหายก็ประมาณ 4,000 กว่าไร่ นะครับสาเหตุหลักๆก็จะเป็น2สาเหตุนะครับก็คือ หาของป่า นะครับแล้วก็ ล่าสัตว์นะครับตรงนี้ ทำงานเต็มที่แล้วใช่ไหมต้องยอมรับความจริงว่าพื้นที่มันเยอะแล้วคนที่มันจุดเนี่ย มันก็จุด พอสมควร อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า เมื่อสื่อออกไปอย่างนี้เนี่ย มันก็ทำให้ คนลำปางเนี่ยน่าจะมีความตระหนักมากขึ้น นะครับว่าลำปางเรามันวิกฤตโดยเฉพาะตอนนี้ มีจังหวัดลำปางจังหวัดเดียวใน9จังหวัดภาคเหนือที่มีปัญหาเรื่องค่า PM10
อืม
นี่เนี่ยที่ระดมกำลังมาก็มีของกรมอุทยาน นะครับซึ่งส่งเจ้าที่มาช่วยแล้วก็ของกรมป่าไม้ ก็ส่งเจ้าที่มาช่วยจากศูนย์ควบคุมไฟป่านครศรีธรรมราช
ค่ะ
ขอนแก่นแล้วก็พิษณุโลกนะครับตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ในพื้นที่
ประมาณกี่นายคะ
ทั้งหมดประมาณ รวมๆแล้วประมาณ80นาย
จะอยู่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ถึงเมื่อไหร่จนกว่า
ถึง สิ้นเดือนครับก็จะเปลี่ยนหมุนเวียนกัน
อ๋อต่อหนึ่งชุดใช่ไหม
หมุนเวียน ครับหมุนเวียนกันก็1 เดือนแล้วก็จะสลับ ส่งชุดอื่นเข้ามาในพื้นที่จนกว่าสถานการณ์มันจะ คลี่คลายดีขึ้น